ให้มันหมุนอุปกรณ์ ก็หมุนแล้วเนี่ย ตายห่าแล้ว เขาบอกว่าให้หมุนอุปกรณ์ ให้หมุนตรงไหนอ่ะ เออ เนาะ ให้หมุนยังไงอ่ะ ให้หมุนหัวหรือหมุนอุปกรณ์ เอ๊ะ สงสัยมีคนโทรเข้ามาแน่เนี่ย เวลาขึ้นไลฟ์สดคนโทรเข้ามามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ รถสตอรี่สวัสดีประธานใหญ่มาแล้วนะคะนะครับ <laughs> ว่า บุตรีคนเดิมสวัสดีขั้นลุงนะครับ ก็ เอ๊ะมันมีตัวไหนแก้ไขได้ เลอะอย่ายุ่งนะนี่ต่อยแม่งเลย มันเต็มไปหมดเลยอ่ะตัวหนังสือ ตายห่าแล้ว อะไรหนู ไปอยู่กับแม่ไป ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> ไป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  ขึ้นบ้านเลย เดี๋ยว หมุนอุปกรณ์ตรงไหน สวัสดีค่ะประธานใหญ่มาแล้วบุตรีนะครับสนมปลาครับรถสตอรี่วิลลิ่งแมสซีนมากันหมดแล้วนะครับ <coughs> ไอ้มุดฮีมายังนะครับ <laughs> มุดฮีเอ้ยลูกมายังมุดฮีมายังลูก นะ ได้ข่าวว่าขนลุกกันเลยนะอ้าวเล่นอะไรกันนะครับสนมปลาครับ นะครับมันทำไมเป็นอย่างนี้ นะครับขึ้นใหม่เมื่อกี้สงสัยต้องมีคนโทรมาแน่ นะครับเราไม่อยู่ นะครับอ้าวเกิดอะไรขึ้นคะนะครับ โอ้นะครับ FC ยายจ่อย โดนแฮ็กหรือเปล่า สรวิทย์ 01 สวัสดีครับเนาะ โอ้ย นะครับ สนมกองดำหัวใจ โอ้โห เรื่องเวที สวัสดีค่ะ แอดมงคลอ่ะ ตามกระโดดไปค่ะนะครับ หนูแฮกค่ะ <laughs> ซูเปอร์แอนนะครับเนาะ อุศนีนะครับ เวลลิ่งแมชชีนนะครับ พี่หลวงอ่ะโทรไหมนะครับเนาะ โทรมั้งนะครับนะ หรือว่าส้มนาวโทรมานะครับ ยายจ่อยนะ ลุงอ่ะ ตรงหน้าจอลุงอ่ะ มันมีที่ปรับค่ะ เนี่ยลุงมงคลก็หาดูที่ว่ามันปรับยังไงนะครับ มันบอกว่าให้หมุน ให้หมุนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ อันนี้ โอ้ย อันนี้มันไม่ใช่นะครับ อันนี้มันปรับสีแสงเสียง <laughs> นะครับนะ แสงสีเสียงนะครับ นะครับ อันนี้แชร์ อันนี้ปิดไมค์ นะครับ เลยมุดฮีโทรมา บักผีปอบใหญ่เอ้ยเนาะ <laughs> หนูโทรค่ะ ซูเปอร์แอนนะครับเนาะ โอ้ อ๋อ ซูเปอร์แอนโทรมาใช่ไหม ตายแล้วนะครับนะ อู้ นะครับ นึกว่ามุดฮีโทรมาจะเฟี้ยงโทรศัพท์เลยนะเนี่ย นะครับ ถ้ามุดฮีโทรมานะ เฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแม่งเลย เปลี่ยนใหม่นะครับ <laughs> ว่า นะครับ ถ้าอย่างนี้มันก็อ่าน มันก็เห็นนะครับ มันก็ปรับ แต่ว่าตัวหนังสือมันตะแคงข้าง มันต้องตะแคงอ่านนะครับเนาะ เอาลงใหม่นะครับเนาะ ลงใหม่นะครับ เดี๋ยวขอลงใหม่นะครับเนาะ ลงใหม่ ลงใหม่นะครับ ลงค่ะ ลงนะครับ ซูเปอร์แอนนะครับ ว่าโทรนะครับ โฆษณายาวๆ แต่ลุงเอาละครับนะ ตอนนี้ตะแคงดูนะครับ นะครับ คิดว่ามุดฮีมันแกล้งนะเนี่ย ถ้ามุดฮีแกล้งแน่นั้นเนี่ย เดี๋ยวเป็นเรื่องเลยนะครับนะ นะครับ มุดฮีนะครับ ต่อยกับตาถาไหม นะครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะ ถ้าต่อยกับตาถาไหมล่ะ กล้าต่อยกับตาถาไหม <laughs> นะครับนะ เดี๋ยวลงก่อนนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ นะครับ นะ มันพยายามหานานๆ มันที แต่มันไม่มี มันปรับไม่ได้เนาะ มันปรับไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะ